ในอัปเดตล่าสุดของ Guts and Blackpowder นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่ามันได้เพิ่ม map ใหม่นะครับ เป็น map Objective ใหม่เข้ามานั่นก็คือ map อย่าง Roscoff นะ ซึ่งผมบอกตามตรงว่าผมอ่ะเกลียด map นี้มากๆนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายเหตุผลของตัวเองครับว่าทำไมผมถึงเกลียด map นี้นะ ก็งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวเราไปฟังในคลิปนี้กันเลย คือเหตุผลที่ทำให้ผมเกลียด map Roscoff เนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายอย่างหลากหลายหัวข้อนะครับที่ผมเกลียดมันนะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าไปทีละหัวข้อนะ โดยหัวข้อแรกของผมเนี่ยก็คือตัว map นะครับ มันมีซอมบี้เยอะมากนะครับ แล้วตัว map มันก็ไม่ได้กว้างนะครับ มันออกจะแคบเลยด้วยซ้ำครับ แต่มันอาจจะไม่เท่ากับตัวโคเปนเฮเกนครับ อันนั้นมันแคบจริงๆนะ ผมยอมรับ แต่ใน Roscoff เนี่ยมันจะค่อนข้างจะติดปัญหาเรื่องซอมบี้เยอะเนี่ยครับนะ เป็นปัญหาใหญ่เลยนะ มันจะมีอยู่ สาม จุดด้วยกันนะครับ หลักๆที่ผมไม่ชอบใน map นี้ จุดแรกเลยก็คือจะเป็นจุดที่มันจะต้องเดินทางเข้าไปในโบสถ์ครับ แต่ว่ามันมีทหารฝรั่งเศสคนหนึ่งเขาไม่ยอมให้เราเข้าไปครับ ตัวเกมมันจะให้เรายื้อไปก่อนนะครับ จนกว่ามันจะสั่งให้เรานั้นเข้าไปในโบสถ์ได้นะ คือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันยื้อแบบกี่นาทีกันแน่ แต่เอาเป็นว่ามันค่อนข้างจะนานเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วคือซอมบี้มันก็จะแห่กันมาไม่หยุดครับ และมันจะไม่หยุดมาจนกว่าเราจะเข้าไปในโบสถ์ปิดประตูอะไรพวกนี้แล้วนะครับ ช่วงที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยผมไม่ค่อยผ่านตรงนี้ครับแทบจะตายบ่อยเลยนะ ตรงจุดเนี้ยถ้าเกิดมันตั้งรับอะไรพวกนี้กันไม่ดีพอนะ แต่พักหลังเนี่ยเหมือนผมจะไม่ค่อยแบบแพ้ตรงจุดนี้เนี่ยแล้วนะ และบวกกับว่าในช่วงหลังเนี่ยตัวเดฟเขาได้มีการปรับลดจำนวนซอมบี้เนี่ยให้น้อยลงนะครับทำให้ตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะผ่านได้แบบฉิวเฉียดเลยนะ แต่ถ้าเกิดบางเซิร์ฟที่มันเจอแบบผู้เล่นใหม่ๆจริงเนี่ยที่เขาไม่ได้รู้อะไรเลยนะ มันก็อาจจะแบบเจอไม่ผ่านตรงจุดนี้บ้างนะ แต่พักหลังอย่างที่ผมบอกไปว่าผมแทบไม่เจอแล้วนะ จุดที่สองนะครับก็คือจุดตรงนี้ที่มันต้องหานะครับ ตัวลูกกระสุนปืนมาอุดไว้ตรงรูด้านหน้านะครับ ตัวกำแพงไม้เพื่อระเบิดเปิดทางไปต่อนะ ตอนที่ผมเล่นมาถึงตรงนี้ครั้งแรกเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะงงนะว่าแบบมันเอากระสุนปืนมาทำไมวะ แล้วคือมันจะให้เราแบบยิงปืนใหญ่ทำลายกำแพงหรออะไรแบบนี้ แต่พอเช็คดูดีๆ เอ้า มันไม่เห็นมีปืนใหญ่ในตรงโซนนี้เลยนะ จนมารู้ภายหลังว่าอ๋อ มันเอาไปอุดตรงรูด้านหน้าครับ แล้วก็จุดไฟให้มันระเบิดนะ ผมพังกำแพงตรงด้านหน้าไปนะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับอีกจุดที่แล้วเลยครับ ก็คือซอมบี้จะแห่มาไม่หยุดนะครับ แล้วคือในช่วงแรกตอนที่แมปนี้มันเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่ามัน มาเยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ bomber นะครับที่อันเนี้ยมันค่อนข้างจะมาถี่นะแต่ภาคหลังเนี่ยเขาเหมือนมีการแก้ครับก็เลยลดให้จุดนี้มันมี bomber มาน้อยลงนะจุดนี้ก็เลยแบบยังไงพอผ่านไปได้นะครับในช่วงนี้นะแล้วก็จุดที่สามนะครับที่ผมบอกเลยว่าจุดเนี้ยมันค่อนข้างจะยากมากๆเลยนะแล้วคือคนส่วนใหญ่เนี่ยต่อจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าคนเล่นที่แบบเนี่ยเขาพอจะมีฝีมือหน่อยเนี่ยก็ไม่ค่อยจะผ่านตรงจุดนี้ครับก็คือตอนช่วงสุดท้ายครับที่มันให้เรานั้นขึ้นเรือนะเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ครับมันจะมีตัว quest อันนึงครับที่มันจะให้เรานั้นเอาเชือกมาผูกกับตัววงล้อหมุนกลางเรือครับที่เพื่อเหมือนเป็นการดึงสมอขึ้นนะซึ่งมันต้องใช้คนมากถึงแปดคนครับเพื่อมาช่วยกันหมุนนะแล้วคือกว่าจะหมุนเสร็จนี่คือใช้เวลาอย่างนานเลยนะถึงจะมีคนมาช่วยกันครบแปดคนเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังช้าอยู่ดีนะแล้วคือในระหว่างนั้นนะมันก็มีซอมบี้เนี่ยแห่ขึ้นเรือกันมานะผมเรื่อยๆแบบไม่หยุดเลยครับซึ่งมันก็ไม่วายครับที่จะมีพวกซอมบี้พิเศษมานะครับหนึ่งในนั้นก็คือ bomber อีกแล้วนะคือ map ภาคหลังใน Guts and Blackpowder เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบเอา bomber หรือไม่ก็ซอมบี้ที่แบบผมเกลียดๆเนี่ยเข้ามานะผมตามจุดต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วคือมันต้องหาคนนะผมมาคอยช่วยกันนะผมคนที่คอยหมุนวงล้ออะไรแบบนี้ด้วยถ้าเกิดมันไม่มีจริงมันก็ต้องแบบมีคนสละนะผมไปช่วยกันซอมบี้อะไรพวกนี้แทนนะคือถ้าเกิดมันผ่านตรงนี้มาได้มันก็จะไปเจออีกจุดหนึ่งที่อันเนี้ยผมให้ว่ามันคือนรกจริงๆเลยก็คือมันนั้นจะมีพวกซอมบี้ลูกเรือครับที่อยู่ใต้เรือเนี่ยขึ้นมาจากตัว trapdoor ครับที่อยู่ตามจุดต่างๆของเรือนะครับแล้วคือมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไม่หยุดถ้าเกิดไม่มี sapper มาคอยสร้างไม้นะผมปิดประตูป้องกันไว้เนี่ยมันก็มันก็ต้องรับมือกันยากมากเลยนะแล้วคือหลังจากนี้มันก็ไม่ค่อยแบบอยู่กันเป็นกระจุกแล้วนะครับส่วนมากคือแยกกันอยู่ครับบางส่วนก็ไปอยู่หน้าเรือ บางส่วนก็ไปอยู่หลังเรือนะครับแถมมันยังส่งไอ้พวก bomber อะไรพวกนี้มาอีกนะครับนะอีกแล้วนะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นมาผมไม่ค่อยมาถึงจุดนี้นะครับเพราะส่วนมากเนี่ยมันจะตายตรงไอ้วงล้อนรกนั้นที่ผ่านมาก่อนแล้วนะครับ คือในบรรดาทั้งสามจุดเนี่ยผมให้จุดที่สามจุดสุดท้ายเนี่ยเป็นจุดที่ผมเกลียดมากๆครับแล้วมันยากมากๆเลยครับผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็น่าจะตอบแบบนี้เหมือนกันนะแต่สำหรับบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่ามันง่ายอะไรแบบนี้ครับหรือถ้าเกิดทีมดีหน่อยมันก็อาจจะผ่านได้ครับอันนี้มันก็แล้วแต่คนนะว่าจะมองยังไงนะแต่สำหรับความคิดเห็นผมนะผมรู้สึกว่าจุดตรงนี้มันยากจริงๆนะอันนี้เป็นหัวข้อแรกครับที่ทำให้ผมเกลียดแมปนี้ หัวข้อที่สองครับก็คือตัวลุงหน้าหล่อนะ จริงๆแกมีชื่อเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริงๆด้วยครับในประวัติศาสตร์นะ แต่ว่าผมจะขอไม่เลือกชื่อแกจริงๆนะผมจะขอเรียกตาม character ตัวลุงแกแล้วกันว่าลุงหน้าหล่อนะเพราะว่าชื่อจริงๆแกเนี่ยมันอ่านยากนะสำหรับผม คือตัวแกผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งครับก็คือเรานั้นต้องคอยคุ้มกันแกตลอดข้างทางครับจริงๆอันนี้มันก็ถือว่าเป็น gameplay ใหม่ครับที่ตัวเกมมันได้ใส่เข้ามานะครับเพราะมันไม่มี map ไหนเลยที่แบบมี gameplay คุ้มกันคนแบบนี้นะครับคือเราต้องคอยคุ้มกันตัวแกครับผมตลอดทั้งเกมนะแล้วก็พาแกเนี่ยไปขึ้นเรือนะผมได้อย่างปลอดภัยนะ แต่ในทางกลับกันครับถ้าเกิดเราพาแกตายก่อนนะครับคือตัวเกมมันจะสั่งให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำการไปแบกร่างแกครับผมขึ้นเรือไปด้วยครับไม่อย่างนั้นเนี่ย quest มันก็จะไม่ดำเนินต่อนะแต่ภาคหลังเนี่ยผมค่อนข้างจะเจอคนนะครับผมที่ทำลุงแกตายเนี่ยน้อยลงมากๆเลยนะครับหรือแทบไม่เจอเลยด้วยซ้ำนะครับส่วนมากนี่คือจะดูแลแกนะผมอย่างดีนะระหว่างทางคือถ้าเกิดแกตายขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องหาคนมาสละอุ้มแกครับมันก็เลยทำให้เออเป็นเหมือนภาระไปด้วยนะครับแล้วเกิดไอ้คนที่อุ้มแกเนี่ยตายขึ้นมานะครับก็ต้องหาคนใหม่เนี่ยมาอุ้มแกต่อนะอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับก็คือการเดินของแกครับที่เหมือนกับว่ามันจะเดินตามสคริปต์เกมนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งครับที่อันเนี้ยมันเป็นจุดเล็กมากๆครับท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่ได้เกลียดอะไรนะครับแต่ผมเนี่ยเกลียดนะครับก็คือตรงจุดนี้ครับหลังจากที่เราระเบิดกำแพงได้แล้วเนี่ยแกลงมาจากบ้านชั้นสองครับคือผมบอกตามตรงว่าแกลงมาช้ามากครับแล้วคือตอนเดินออกมาเนี่ยจริงๆแกจะเดินข้ามไอ้ตรงบันไดตรงนี้ได้ครับเพราะว่าบันไดมันสั้นนิดเดียวแต่แกนั้นกลับเลือกที่จะเดินลงบันไดแล้วก็อ้อมมาอีกทีนะผมก็เลยคิดว่าแกน่าจะเดินตามสคริปต์เกมจริงๆนะครับแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งส่วนเล็กๆครับที่ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะจริงๆหัวข้อเนี้ยผมค่อนข้างจะเกลียดน้อยสุดแล้วนะแต่ผมก็ใส่มาเหมือนกันนะเพราะเพราะว่าผมถือว่าเกลียดเหมือนกันนะครับ โอเคฟังจุดที่ผมเกลียดแล้วครับมาฟังจุดที่ผมพอชอบอยู่บ้างนะครับจุดที่ผมพอชอบอยู่นะครับในตัว map นี้ก็คือมันนั้นให้กล่อง bandage เรามาครับตามจุดต่างๆครับซึ่งเราสามารถหยิบ bandage เนี่ยมาใช้แบบฟรีๆได้เลยนะครับถือว่าเป็น map แรกเลยครับที่ให้กล่อง bandage นะผมมาใช้นะเพราะมันไม่มี map อื่นเลยที่ให้ของแบบนี้มาใช้นะครับมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าหมอเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีใครเอามาเล่นนะผมเศร้าไหลครับเพราะมันมี bandage มาให้อยู่แล้วครับ แต่ในความคิดเห็นผมเนี่ยผมคิดว่าเอามาสักคนสองคนก็ยังดีครับเพราะว่าเอามาช่วยรักษาเพื่อนนะผมตอนช่วงท้ายครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงท้ายเนี่ยซอมบี้มาเยอะครับแล้วมันค่อนข้างจะรับมือยากนะทำให้เพื่อนร่วมทีมส่วนใหญ่เนี่ยก็เสียเลือดกันเยอะด้วยครับก็ต้องหาหมออะไรพวกนี้มาช่วยรักษาด้วยครับ bandage อาจจะไม่เพียงพอนะ ซึ่งของที่ผมแนะนำเนี่ยผมคิดว่าผมแนะนำเป็น bandage เริ่มต้นดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดเอากล่องมาเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเปิดกล่องด้วยนะครับมันจะเริ่มการรักษาได้แต่สำหรับตัว bandage เริ่มต้นเนี่ยอันนี้มันจะรักษาทันทีเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็น trick เล็กน้อยแล้วกันนะ โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปมานั่งพูดนะครับนั่งบ่นเกี่ยวกับตัว map Roscoff ว่าทำไมผมถึงเกลียด map นี้นะก็เกิดท่านผู้ชมรู้สึกยังไงบ้างกับตัว map นะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงก็มาให้เหตุผลได้ในคอมเมนต์นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็โปรดเคารพความคิดเห็นด้วยกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ trick อะไรเนี่ยก็มาบอกกันได้ครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องการให้ trick อะไรมากนะครับถือว่าเป็นการมาแชร์ข้อมูลแบ่งปันข้อมูลอะไรกันด้วยนะครับ โอเคหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับหากใครอยากจะ donate ผมก็สามารถ donate ผ่านทาง Super Thanks กันมาได้นะครับก็จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ